โฉนดที่ดินที่เห็นอยู่ในมือของพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายเหล่านี้ เป็นสิ่งที่รัฐบาลได้มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเกษตรกรไทย โดยเปลี่ยนจากที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร สามารถโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดิน เปลี่ยนมือให้กับคนอื่นได้ แต่จะต้องใช้สำหรับทำการเกษตรเท่านั้น สามารถนำไปใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้ได้ สามารถนำไปใช้ค้ำประกันตัวบุคคลที่ถูกดำเนินคดีได้ โดยที่หอประชุมอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดงาน Kick Off มอบโฉนดเพื่อการเกษตรแก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน พร้อมๆกับอีก ห้าสิบหก จังหวัดของประเทศไทย จำนวน สองหมื่นห้าพัน ฉบับ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ตามที่รัฐบาลได้ให้สัญญาไว้ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนได้ใช้ประโยชน์ สามารถนำเอกสารนี้ไปสร้างมูลค่าเพิ่มในการประกอบกิจการภาคการเกษตร ให้อยู่ได้อยู่ดี มีความสุขในเขตปฏิรูปที่ดิน โดยจังหวัดอุบลราชธานี มีเป้าหมายในการมอบ หนึ่งแสนสี่หมื่น แปลง
โฉนดสปกนี่ ก็มีทั้งสองอย่างด้วยกันมีทั้งสิทธิ และมีหน้าที่ด้วย สิทธินี่ พี่น้องประชาชน จะได้เอกสารสิทธิ์เอกสารสิทธิ์ตัวนี้นี่ สามารถเอาไปแปลงสินทรัพย์เป็นทุนได้ สามารถขายให้เกษตรกรด้วยกันได้ ส่วนหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามกระทรวงเกษตรกำหนด เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลถ้าเกษตรกรทุกรายที่ได้โฉนดสปกไปจะช่วยกันในเรื่องเศษขยะจากทำการเกษตรห้ามเผาเด็ดขาดถ้าใครเผาพวกซังข้าวซังข้าวโพดอะไรต่างๆพวกเศษพวกนี้นี่ ถ้าเผาก็จะยึดที่สปกคืน
นอกจากนี้ที่ดินดังกล่าวสามารถปลูกไม้มีค่าได้ สิบ ต้นต่อไร่ เพื่อนำไม้มีค่าไปค้ำประกันสินเชื่อ และส่งเสริมด้านการพัฒนาอาชีพ รวมทั้งสามารถรับเงินชดเชย หรือเยียวยากรณีได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติด้วย จากนโยบายรัฐบาลต้องการพัฒนาเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสปก.จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว โดยมีคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้อาศัยอำนาจตามมาตรา สามสิบ เห็นชอบในการพิจารณาปรับปรุงเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรตามนโยบายของรัฐบาล
ดีใจมากๆเลยที่ได้โอกาสที่ดีจากรัฐบาลที่ท่านให้โอกาสของชาวไร่ชาวนา ได้มีโอกาส ขยับจากที่เป็นสปก.แล้วมาเป็นโฉนดแล้วทำให้เราสามารถจะไปต่อทุนได้สร้างฐานะให้กับการเป็นอยู่ในครอบครัวได้อะค่ะ
สำหรับเกษตรกรอย่างผมเองผมก็มีโครงการอยากจะ เอาเข้าหาแหล่งทุนที่ง่ายนะครับ เพื่อจะมาต่อยอดอย่างเช่น ผมจะไปปลูกทุเรียนต่อ จากที่เคยทำนาอย่างนี้ ขอขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่ทำให้เกษตรกรอย่างเรานะครับ ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ
รัฐบาลได้เร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิในที่ดิน โดยพิจารณาเอกสารสิทธิการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้เป็นโฉนด เพื่อสามารถนำไปต่อยอด มีเงินทุน จะได้นำมาพัฒนาที่ดินและอาชีพ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นในระยะยาว นับเป็นการนำนโยบายสู่การปฏิบัติจนเกิดผลเป็นรูปธรรม ซึ่งเกษตรกรที่ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตร สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆ นำมาซึ่งอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนสร้างโอกาสให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดี และมีความสุขต่อไป สุธีมะไลทองถ่ายภาพ ธนชัยจึงเจริญ ทีมข่าว เอ็น บี ที ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี